เที่ยงตรง ฉับไว เป็นกลาง
This update is presented to you.
เปิดมาฟังได้เลยนะคะ ที่นี่เลยค่ะ
อัปเดตที่สุดเลยนะคะ ได้เจอกับพวกเราแน่นอน
ภูเก็ต เชียงใหม่ สงขลา กรุงเทพ นครราชสีมา เชียงราย ที่นี่ Sunshine Radio
สวัสดีค่ะ
Sunshine Radio โดยจุฬาภงษ์หานเจริญ
นั่นรวมไปถึงคนที่รอความหวังอย่างพวกนิเทศศาสตร์ พวกพลังงานทางเลือกก็ต้องต้องรอต่อจากแพทย์ด้วยไหมฮะ
คือนิเทศศาสตร์เนี่ยนะ
ครับ
มันมีประเด็นอย่างนี้เนื่องจากว่ามีคนเปิดนิเทศศาสตร์เยอะแล้ว
ครับ ครับ
และถ้าเราเปิดอีกก็จะไปซ้ำซ้อน
ครับ
กับคนอื่น ทางแม่ฟ้าหลวงนี่คิดอย่างเดียวครับว่าเปิดอะไรแล้วจะไม่ซ้ำ เปิดอะไรแล้วจะไม่ซ้อน เปิดอะไรแล้วจะไปแข่งกับคนอื่นโดยไม่จำเป็น
ครับ
เพราะเราก็มองดูอย่างนี้ถ้าเผื่อเราเปิดมามันควรจะมี dimension หรือทิศทางที่ ผมว่าให้ประโยชน์กับสังคมได้มากกว่าที่จะไปเปิดซ้ำๆกับที่อื่น
ท่านหมายความว่าอาจจะเป็นลักษณะนิเทศศาสตร์คล้ายๆ จี เอ็ม เอส เป็น Master Degree ขึ้นไป
ผมก็แต่การเปิดแต่ละหลักสูตรมันใช้เงินเยอะมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าจะเปิดเนี่ย ก็ต้องมาคิดกันระดมสมองกันว่าจะเปิดอะไร
ครับ
ที่มันจะไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นบรรดาสื่อมวลชนทั้งหลาย พี่น้องทั้งหลายที่คิดว่ามันควรจะเปิดรูปแบบไหนที่ไม่ซ้ำซ้อนกับใครและช่วยเสนอความเห็นมาเนี่ยเราก็จะได้ช่วยกันคิด
อืม
ว่าเราจะเดินไปในทิศทางใดจึงจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับสังคม
ครับ
รับฟัง
งั้น
รับฟังนะครับ
ครับค่อยว่ากันอีกทีนะฮะใครที่เป็นเลือดนิเทศศาสตร์ก็รออีกนิดนึง
ครับครับ อืม
ส่งความเห็นของท่านไปด้วยนะครับเพราะว่าลำพังท่านอธิการน่ารักมากครับท่านเปิดกว้างเมตตาท่านก็ส่งมาด้วยนะฮะอย่าส่งแต่คำถาม
ครับ ที่จริงเรื่องเกี่ยวการจัดการทางด้านสื่อสารมวลชนนี่เป็นเรื่องน่าสนใจ
อ่า
คือเวลานี้คนที่เรียนหลักการทางนิเทศศาสตร์มีเยอะ
ครับ
นะเหมือนกับคนที่เรียนครู เรียนครูมีเยอะ แต่แต่ทำยังไงถึงจะมีสาระในการสอนให้ดีเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นการทำนิเทศศาสตร์เนี่ยผมว่ามันเป็นงานเชิงศิลปะ
ครับ
นะนิเทศศาสตร์จะทำให้ดีเป็นศิลปะแต่จะจัดการนิเทศศาสตร์อย่างไรถึงจะให้เกิดประโยชน์ทางธุรกิจด้วยเนี่ย
อืม
ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ
ผมว่าน่าสนใจมากเลย
นะครับเพราะฉะนั้นการจัดการนิเทศศาสตร์เนี่ย หรือว่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับการบริหารงานนิเทศศาสตร์เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องน่าสนใจ
ครับผมเคยเห็นที่ท่านอธิบายเรื่องวิทยุการบินกับ management สายการบินผมคล้ายๆว่าถ้าเอาแบบนั้นมาจำลองนิเทศศาสตร์น่าจะเป็นอย่างนั้นไหมฮะ
ก็ กำลังคิดอยู่
เป็นอย่างนั้นนะฮะ
นะครับครับครับ
ใกล้เคียงแล้วนะฮะท่านฝากความหวังไว้มากมาย
ครับ อ่าอ่า อ่า
การยกระดับมาตรฐานให้บริการต่อชุมชนในทศวรรษที่สองจะมีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นไหมครับ
คือชุมชนเนี่ยขอขยายความนิดหนึ่งว่า
ครับ
สมเด็จพระเทพรัตน์ทรงปรารภกับผมเมื่อมาพระราชทานปริญญาบัตรคราวที่แล้ว
ครับ
ว่าเราควรจะดูแลชุมชน ที่อยู่ในจังหวัดหรืออยู่รอบๆมหาวิทยาลัยนั้นให้มีความเข้มแข็งด้วย เราอย่าเพิ่งไปมองไกลขอให้มองใกล้ด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยผมก็เลยรับ ใส่ไว้ในหัวใจว่า ต่อนนี้เราก็จะพยายามที่จะทำให้การบริการชุมชนนั้นเนี่ย ช่วยในการยกระดับคุณภาพชีวิตของเขามากขึ้น แนวทางที่ผมคิดแต่ผมต้องหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์นะ
ครับ
ผมคิดว่าในหนึ่งตำบลมันควรจะมีความเข้มแข็งสี่อย่าง
เช่น
หนึ่งทางด้านการศึกษาต้องดี
อืม
สองสาธารณสุขต้องดี
โอ้โห
คือแข็งแรง
ครับ
สาม เรื่องของ
การจัดการหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เรื่องที่หนึ่งการศึกษาสาธารณสุขอันที่สามต้องมีอาชีพ
สาใช่ครับ อาชีพให้เขา
เเขาต้องมีอาชีพที่ดี
อืม
ถ้ามีอาชีพไม่มีรายได้ อันที่สี่สิ่งแวดล้อมต้องได้รับการดูแลในชุมชน
ผมดูแล้วแม่ฟ้าหลวงมีหมดเลยฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำให้แต่ละชุมชนมีความเข้มแข็งสี่ด้าน คือคนในชุมชนได้รับการศึกษาดีทั้งหมด สองคนในชุมชนนั้นมีสุขภาพดี คนในชุมชนมีอาชีพดี
อืม
คนในชุมชนมีสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วถ้าเราทำแต่ละอบต.ให้เข้มแข็งอย่างนี้
ครับ
ทุกอบต.เข้มแข็งเหมือนกันหมดเนี่ย บ้านเมืองก็จะเข้มแข็ง นี่คือความฝันที่ว่าในความหมายของการบริการชุมชนของเราเนี่ย
อ๋อ โอ
ผ้มอยากเน้นทางด้านสี่อย่างแต่เราจะทดลองสักหนึ่งหรือสองหรือสามตำบลซะก่อน
ครับ
นะครับแล้วเราจะเอาเนี้ยเป็นโมเดลในการพัฒนาชุมชนอื่นๆต่อไปไกลที่สุดก็แถวนี้แหละครับแม่จันท่าสุดแถวๆนี้นะครับ
<laughs> อ๋อนะฮะ
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นความฝันนะแต่ว่าผมทำคนเดียวไม่สำเร็จหรอก
ครับ
จังหวัดต้องมาร่วมอบจ.ต้องมาร่วม
อืม
แล้วก็ฝ่ายต่างๆก็ต้องมาร่วมกันหมดนั่นแหละเพราะอย่างถ้าผมจะทำการศึกษาเนี่ยสาธารณสุขด้วย
ครับ
เนี่ยกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขต้องมาช่วยผมจับมือกันทำ
ครับ
ผมออกไปสำรวจผมหาแนวทางแก้ไขแต่ทั้งสองท่านต้องไปดู นะเรื่องอาชีพ
ครับ
อาชีพนี่เราต้องฝึกอาชีพให้เขาอาชีพเสร็จทำไงจะได้อาชีพทำไงจะขายของได้กระทรวงพาณิชย์ต้องเข้ามาเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันเป็นพหุภาคี
อืม ครับ โอ้
ที่จะต้องมาร่วมกันคือหลายๆหน่วยต้องมาร่วมกันทำแต่ผมจะทำ
ครับ
อันนี้ฝันแล้วอยากจะทำ
ก็มหาวิทยาลัยก็เป็นเจ้าภาพหลัก
เราจะเป็นเจ้าภาพให้
อือฮะ ก็ไม่ไม่ไกลเกินฝันนะเพราะท่านทำงานสำเร็จมาแล้ว
อ๋อไม่ไกลแล้วครับเรื่องนี้อยู่ในวิสัยอยู่ในวิสัยที่จะทำได้
ผมผมเชื่อ
และจะเปิดตัวโครงการพวกนี้เร็วๆนี้
โอ้
นะครับ
ผมนึกแล้วรู้สึกปลื้มนะฮะในระหว่างนี้ที่ท่านพักมาจากการเป็นอธิการท่านไปทำอะไรมาบ้างครับ
ผมก็ไปเดินเล่น
เดินเล่นเนี่ยนะเห็นคนเขาบอกว่าไปดูแลเรื่องผักเรื่องสวนเยอะมาก
ก็คงไม่ใช่หรอกเป็นงานอดิเรกที่ช่วยเขาดูโน่นดูนี่ ผมก็เป็นที่ปรึกษาเขาทั่วไปละโดยเฉพาะเป็นที่ปรึกษาด้านการพัฒนาคน ที่ปรึกษาด้านการ
ครับ
ศึกษาที่ปรึกษาทางด้านของการให้บริการสังคมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็จะดูแลในสิ่งที่ผมถนัด นะครับก็ดูแลไปทั่วแหละครับอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้เราก็อยากให้
อืม ครับ
เราไม่อยากให้ไอ้สิ่งที่เป็น ความรู้ที่มีอยู่ในตัวเรามันตายไปกับเราเราก็ให้พยายามให้นะครับ
ยิ่งแค่เห็นหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กท่านก็รู้สึกมีประโยชน์เหลือเกินนะนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกำลังจะทำไปเรื่อยๆนะ
มีอีกเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
เที่ยงตรงฉับไวเป็นกลาง
This update is presented to you.
เปิดมาฟังได้เลยนะคะที่นี่เลยค่ะ
อัปเดตที่สุดเลยนะคะ ได้เจอกับพวกเราแน่นอน
ภูเก็ต เชียงใหม่ สงขลา กรุงเทพ นครราชสีมา เชียงราย ที่นี่ Sunshine Radio
สวัสดีค่ะ
Sunshine Radio โดยจุฬาภงษ์หานเจริญ